โอ้ อันนี้เสียสาบุญทีมงานบุญรอด มาเยี่ยมชมด้วย สวัสดีครับ งานอยู่ไหนครับวันนี้ สายสอง ว้า อ่ะมาดูน้องนนท์นะ เอา เมื่อกี้เสียเอ็กนะรถไถสั่งเบรกนะเพราะว่าดินมัน ดู เป็นโคลนตมนะ อากาศร้อนนะพี่น้อง วันนี้ยังทำเที่ยวไม่ได้ฮะเพราะว่าดินมันเป็นโคลนตมฮะ ไป มาแล้วฮะเจ้าน้องมะนาว ฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนาย ตามสบาย เพื่อได้หาเที่ยว ดินมันลื่นด้วยดินมันเป็นโคลนอ่ะมันนั้นไม่ทันหรอก เจองาน เจองานเหนืดนะดินเป็นโอ้โหดูอ่ะดินเป็นก้อนๆนะ แบบเนี้ยลำบากรถไถฮะรถไถก็ดันยากนะ รถหกล้อก็จะบืนนะถอยหลังก็จะสิ้นเปลืองน้ำมันนะ มันลำบากทุกหน่วยงานเลยอะ ทั้งหกล้อทั้งรถไถนะ ไอ้ทางก็จะเละนะทางเข้าทางออกนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นทางหรือว่าปลายทาง โอ้ลำบากฮะ น้ำมันก็
แต่พี่พี่เจาะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย พี่ต้องเอาดินออกหมดพี่นะ ไอ้ตกหลุมเนี่ยของ โดนจริงครับโดน ผมมีงานอยู่อย่างเดียว
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องเหยียบเด้อ ไม่ต้องเหยียบ โอ้เริ่มเป็น เริ่มเป็นดินเกลือแล้ว ดินสวยดินสวย เฮ้ย ไอ้ดินแบบนี้พอรับได้ฮะโอ้ยเจอดินเหนียว เซเอ็กสั่งเบรกเลย โอ้นี่ไง ช็อกโกแลต ถอยมาเลย ไป ฮะ เปลี่ยนผ้าใบมันนะ เปลี่ยนผ้ามันนะ เอาของเดิมมาใส่ อ๋อ ขาดบ่ อันนี้ก็จะเป็นบ่อโคลนฮะที่เราขุดดักหลุมมาไว้นะฮะ ดักโคลนนะฮะไม่ใช่ดักตัวเองนะ สีเหลือบนะฮะ น้ำเงินอมม่วงม่วงอมน้ำเงินนะฮะคันนี้ หายไม่ใช่แล้ว แจ๋ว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  โอ้ โอ้ ขาแรงกับขาโหด อ่ะช่วงนี้ก็ปิดท้ายด้วยรถเจ้า นมเย็นนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะคลิปนี้ก็มาดูความหล่อเหลา ของเจ้านมเย็นนะ ขับโดย ทอทงฮานามิ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะคลิปนี้ก็ดูรถหล่อๆสวยๆไปก่อนนะฮะ เอ่อจงมองในสิ่งที่ชอบนะฮะ อย่ามองและเศร้า เพราะเราจะเป็นทุกข์นะฮะ จงใช้แล้วก็เดินเส้นทางของตัวเองนะฮะ เราเลือกทางไหนก็เดินทางนั้นนะฮะ ทางใครทางมันครับ จากจุดนี้ก็ดูรถหล่อรถสวยไปก่อนนะฮะ สุดจากตรงนี้ตรงนู้นก็สับสองครับเพราะว่าเนินมันยาวลากยาว เปลืองน้ำมันฮะ อ๋อรถดับเพลิงมา ลาย ลายหลอกลวงนะ ไปฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะฮะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ